เจ้าจอยยอดมาก สวัสดีค่ะแม่บ้านสายเย็นนะคะ วันนี้จะพามาทำหมูสับชุบแป้งทอดกินกันนะคะพอดีไปเห็นหมูสับที่มันเหลืออยู่ในตู้เย็นกลัวว่ามันจะเสีย ก็เลยจะมาทำกินกันนะคะ ไปตามดูได้เลยนะคะ
ฮัลโหล hi bye bye สวัสดีค่ะ ฟังเสียงอันไพเราะเพราะพริ้งของดิฉันมาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวน่ะไปเจอหมูในตู้เย็น สองพัน ปี รู้แต่ทำยังไงก็เลยเอาล้างล้างล้างแล้วก็ใส่รสดี จากนั้นก็เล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 แล้วก็ตามด้วยเมล เมลแปลว่าเกลือนะคะท่านผู้ชม จากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลหนึ่งช้อนพูนๆแล้วก็ แล้วก็อะไรดีเนี่ยอันนี้ขาวขาวสีอะไรเนี่ยอันนี้ผงชูรสพูนพูนพูนใหญ่เลยแล้วกันอือไอเนี่ย ต่อไปก็ตามด้วยน้ำมันหอยยึก เอ้าทำไมมันไม่ออก อันนี้ก็ใส่ตามสบายเลยนะคะแล้วแต่คนชอบ ต่อไป เราก็เอ่ออันนี้ซอสฉลากเขียวนะคะเหยาะเหยาะเหยาะเข้าไปชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะอ๋อแล้วก็ตามด้วยพริกไทยใส่เข้าไปตามใจชอบ เสร็จแล้วก็เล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 หาอะไรอีกเนี่ย เอ๊ะใส่อะไรอีกนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะท่านผู้ชมดิฉันไปหาก่อนนะคะ ดิฉันเลเลมวิงเวียนหมดเลยเอาในกระเทียมทุบเข้าไป เสียงแมงวันไม่ต้องตกใจนะท่านผู้ชมเพราะมันเป็นหมูเก่า การใส่กระเทียมเนี่ย มันเป็นการดับกลิ่นไม่ให้มันเหม็นมันช่วยดับคาวแล้วก็ดับกลิ่น ทำให้อาหารของเราอร่อยอร่อยมากยิ่งขึ้นเดียนก็ลืมบอกไปว่าพริกไทยก็ช่วยดับคาวเหมือนกันแล้วก็ดับกลิ่นด้วยต่อไปก็มองเห็นแป้ง แป้งอะไรก็ไม่รู้สีขาวๆแต่ไม่ใช่แป้งทาหน้าแล้วกันก็ใส่เข้าไปเหอะใส่มากใส่น้อยก็ตามใจชอบใส่ใส่เข้าไป เพราะว่ามันจะได้เหนียวหนืด แป้งอะไรอีกก็ไม่รู้เนี่ยน่าจะเป็นแป้งทอดกรอบมั้งก็ใส่ใส่เข้าไปเถอะอย่าเรื่องมาก เอ๊ะไอถุงนี่มันเป็นยังไงเนี่ยทำไมมันแกะยากจังฮะอีฉีกเลยไหมเนี่ย เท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 ลงไปใส่เข้าไปใส่เข้าไปแล้วก็ชิมดูว่าซาบจูระวิงไปโอ้เอ่ออะไรนะเปรี้ยวเค็มหวานยังไงก็ปรุงเอาตามใจชอบแล้วกันเช่น ถ้าอยากหวานก็ใส่น้ำตาล แล้วก็ ถ้าอยากเค็มก็ใส่เกลือ นี่ถ้าอยากซอสก็ ใส่แล้วช่วยรสอะไรก็ไม่รู้ก็ใส่ใส่เท่ๆไปอย่างนั้นแหละ แล้วปลาปลาปลาคลุกคลุกแล้วก็ใส่ถุง ไม่อยากใส่ถุงอยากใส่หม้อก็ใส่หม้อใส่อะไรก็ได้ก็ใส่ไปเถอะ เสร็จแล้วก็เอาไปเก็บไว้ในตู้เย็น พอตอนเช้าก็เอามาบี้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 ขยี้ขยี้ขยี้เนี่ยอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็เอานำลงไปทอด อยากกินมากก็ทอดมาก อยากกินน้อยก็ทอดน้อย ใครไม่อยากกินก็ไม่ต้องทอด เก็บไว้ได้หลายวัน แต่ตอนเนี้ยดิฉันเนี่ยรู้สึกอึดอัดกับเสียงตัวเองเหลือเกิน พากย์แต่เสียงผู้หญิงจนจะเป็นกระเทยอยู่แล้วเนี่ย หน้าตาดีๆเสียบุคลิกหมดเลยเนี่ย ต่อไปอย่าไปคิดมากเขาไม่เห็นหน้าตาเราหรอก แม่พี่น้องรู้เพื่อนฝูงรู้กูจะเอาหน้าไปไว้ไหนเนี่ย ทอดไปเรื่อยๆ ชอบกรอบก็ทอดกรอบ ชอบไม่กรอบก็ทอดไม่กรอบ เออใช่ ไม่ใช่ทอดชอบกรอบ แต่ไปทอดไม่กรอบ บางคนชอบไม่กรอบ แต่ไปทอดกรอบ โอ๊ยงง เสร็จแล้วเราก็ตักใส่จาน แล้วก็หัดมาลองชิมดู ตอนนี้เดี๋ยวจะขอชิมเป็นตัวอย่างนะคะ อุ้ยกรวบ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 อุ้ยตะเปียละเอียดละเอียดหน่อย แล้วค่อยกลืน เดี๋ยวค่อยดูนะว่ามันจะอร่อยแค่ไหน โอ้ยจะไงเตอโทษทีจะไงแปลว่าอร่อยนะท่านผู้ชม
ทีนี้เราลองเราลองกินหมูสับแล้วนะคะ มันก็กินได้ค่ะ ไม่มีปัญหาอะไร ก็ใครอยากดูแม่บ้าน สายเย็นก็ให้เข้าไปดูที่ YouTube ช่องยังไงก็ไม่เข้าใจอยู่ดีนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ